สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ สวนอินทผลัมเคียงหมอกค่ะ วันนี้พามาดูอินทผลัมค่ะมาติดตามผลสิ ตอนนี้อายุได้สามเดือนครึ่งแล้วค่ะ เนี่ย อ่าใบหีเหลืองเริ่ม ถ้าดูใกล้ๆก็จะเข้าเริ่มใกล้เข้าสีแล้วค่ะ ลูกก็โตดีค่ะ ค่ะ อันนี้ใบหีเหลืองนะ พอดีช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ก็จะมีน้องๆเพื่อนๆ เมื่อวาน ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามี มีน้องๆ มีเพื่อนๆ มีท่านผู้ชมเข้ามาสวนเยอะค่ะ ก็ บางคนนึกว่าสุกแล้วจะมาอุดหนุนเนาะ แต่แต่บางคนก็มาดูต้นพันธุ์มาดูงานมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาบ่นให้เราฟังว่าผาลำของเขาอะ ผลมันร่วงร่วงบ้างแตกบ้างเงี้ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราลอง แต่เราก็แนะนำเขาไปแล้วนะคะ สูตรสูตรที่จะบอกนี่แหละค่ะ แต่ว่า วันนี้เลยจะทำคลิป ค่ะ บอกจะจะได้รู้ เนาะมาเราลองมาแล้วค่ะ เราลองมาแต่ปีที่แล้วได้ผล ค่ะ ก็คือช่วงเนี้ย ช่วงเข้าสีเนี่ย จริงๆตั้งแต่เริ่มสามเดือนมาเขาก็เริ่มแตกแล้วค่ะ ถ้าเราถ้าเราแบบ อ่า ถ้าเราทำแบบไม่ได้รู้วิธีอะเนาะเราลองดูก็คืออ่าที่สวนเนี่ยเราจะให้ ให้น้ำแบบสม่ำเสมอนะคะ เราเคยให้วันเว้นวันก็วันเว้นวันค่ะ แต่หน้าฝนอย่างเงี้ยเราต้องระวังก็คือ สมมุติเราให้ไปแล้ว วันนี้ให้ สมมุติเราให้เมื่อวานใช่ไหม อ่า วันนี้ ถ้าวันนี้ฝนตกอีกพรุ่งนี้ก็คือเราไม่ให้มันมันไม่ได้เว้นวันเว้นวันเป๊ะๆค่ะ แต่สำคัญที่ทำให้ผลแตกผลร่วงอ่าจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับน้ำอย่างเดียว ค่ะจะเป็นปุ๋ยมากกว่า เวลาเราให้ปุ๋ยอะ สำสำคัญก็คือเรื่องเรื่องปุ๋ยนี่แหละค่ะ เพราะเวลาเวลาให้ปุ๋ยอย่าให้ตอนดินแห้งนะคะ อ่าเราเราต้องดูว่าดินใต้ต้นเราอะ แห้งไหม ค่ะ ก่อนก่อนให้ปุ๋ยดูดินก่อน ถ้าดินแห้งสมมุติเราเราควรจะให้วัน วันที่ถึงดิวเราให้น้ำอะค่ะ สมมุติเราดิวให้น้ำเราให้น้ำไปเมื่อเช้าเนาะ อ่าเราก็ เราก็ให้ปุ๋ยกลางวันมาเนี่ยมันถึงมันถึงรอบให้ปุ๋ยเราก็ให้พอให้ปุ๋ยเสร็จแล้ว เราเราอย่ารอน้ำฝนนะคะคือเราให้ปุ๋ยสมมติเมื่อกลางวันเราให้ปุ๋ยไป อ่าตอนเย็นเราเปิดน้ำให้เขาเลยค่ะ แต่มันไม่จำเป็นต้องเปิดจนท่วมแบบเหมือนเรา เหมือนเหมือนที่เราเคยให้ปกติแต่เราเปิดหมายถึงว่าเปิดให้ดินเปียกให้ดินเนี่ย ให้ปุ๋ยเนี่ยมันเปียกก่อน คือ คือให้ไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้สมมุติเราเคยให้ร้อยลิตรเราอาจจะเหลือห้าสิบ ห้าสิบลิตรอ่าแล้วพอตกกลางคืนฝนมามันก็จะไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าถ้าเราลองถ้าเราให้ตอนดินแห้งๆอ่ะ ค่ะตอนดินใต้ต้นมันแห้งนะ ให้เสร็จ อ่าให้เสร็จ ต่อให้เราให้น้ำเลยบางทีวันรุ่งขึ้นก็เจอค่ะ เจอแห้งเจอ ค่ะก่อนก่อนก่อนให้ปุ๋ยให้ดูพื้นก่อน ไอ้พื้นรอบต้นเราอะพื้นดินว่ามันมีความชื้นไหมอ่าถ้ามีความชื้นเราให้เลยแล้วให้แล้วไม่ต้องรอไม่ต้องรอน้ำฝนนะคะ อ่าเราไม่ต้องรอเราให้น้ำไปเลยเราให้น้ำของเราเองให้ไปเลย ค่ะ ให้ไปเลยสมมุติเราให้เนี่ยวันเนี้ยเมื่อกลางวันเราให้ปุ๋ยใช่ไหมเนี่ยเย็นนี้เราให้น้ำไปแล้วคืนนี้ฝนตกก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่าไม่แตกไม่ร่วง ค่ะ ค่ะสำคัญหลักๆก็คืออย่าให้พื้นแห้ง ค่ะ อย่าให้พื้นใต้ต้นแห้งนะคะ เพราะถ้าแห้งเนี่ยจริงๆไม่ต้องไม่ต้องมีปุ๋ยอะแค่แค่เราปล่อยพื้นแห้งเราอาจจะเว้นไป หลายวันหน่อยเผลอหลายวัน แล้วเราไม่ได้ให้ปุ๋ยหรอกแต่เราถึงดิวให้น้ำเราไปให้บางทีมันก็มีแตกนะ แต่จะไม่ ค่ะแต่จะแตกไม่เยอะเท่ากับตอนให้ปุ๋ยด้วย เพราะถ้าเขาได้ได้ปุ๋ยด้วยแล้วก็ได้น้ำฝนไปด้วยอย่างเงี้ย ค่ะแตกส่วนมากแตกเพราะผู้รู้ ส่วนมากผู้รู้นะคะหรือว่าเราเท่าที่เราคุยกับผู้รู้หรือว่านักวิชาการเกี่ยวกับน้ำกับปุ๋ยเนี่ยก็จะบอกอยู่แล้วว่าในน้ำฝนมันจะมีไนโตรเจนสูง นะคะตอนนี้พอเราให้ปุ๋ยไปแล้วเราเราไม่ให้น้ำตามเราให้รอ เราไปรอฝน ไหนจะได้ปุ๋ยด้วย ไหนจะได้ น้ำฝนด้วยในน้ำฝนก็มีไนโตรเจนไปเลยมันจะแตกเยอะค่ะ ค่ะ อ่าลองลองดูนะคะเคล็ดลับนิดๆเอง ค่ะเมื่อวานก็บอกน้องๆไปลองดูเราลองทำอย่างนี้มาค่ะไม่ไม่ไม่เจอปัญหา เนี่ยอย่างวันนี้อ่าเราให้ปุ๋ยไปเมื่อวัน ไปเมื่อวันเสาร์นะคะ คืน วันคืนวันเสาร์ฝนตกเนาะ คืน อ่าเราให้ไปวันเสาร์ แล้วก็ให้เสร็จตอนเย็นเราก็ให้ให้น้ำไปเลย แต่แต่ฝนนะตั้งเขาแต่เราไม่ได้ให้เยอะมาก อ่าเราให้แบบประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพอตกคืนวันเสาร์ฝนก็ตกหนักเลยค่ะตกหนักเยอะ ค่ะ ก็ก็ไม่แตกค่ะไม่แตกไม่ร่วงแล้วก็มาคืนเมื่อคืนอีก เมื่อคืนคืนวันอาทิตย์เนาะวันนี้วันจันทร์ ค่ะก็ตกหนักอีกสองคืนละ ก็ไม่ร่วงค่ะวันนี้มาเปิดดูไม่ร่วง นี่ไม่ร่วงไม่แตก ค่ะ ลองทำดูนะคะ ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ